อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เออร์ลิง ฮาแลนด์เคลื่อนไหวหลังเดี้ยงถอนรับใช้ชาติ กองหน้าแมนซิตี้โพสต์ IG เป็นครั้งแรกแล้ว หลังได้รับบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับนอร์เวย์ในเกมกระชับมิตร และต้องถอนตัวจากการสู้ศึกยูโร 2024 รอบคัดเลือก กองหน้าแมนซิตี้ประสบปัญหาเจ็บข้อเท้าในเกมอุ่นเครื่อง นัดชนะหมู่เกาะแฟโร 2-0 เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งก็ถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองตั้งแต่เริ่มครึ่งหลัง และหมดสิทธิ์ช่วยทีมบุกเยือนสกอตแลนด์ในศึกยูโร 2024 วันที่ 19 พฤศจิกายนนี้แน่นอนแล้ว ต่อปัญหาดังกล่าวนับเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ฮาแลนด์เจ็บข้อเท้าข้างเดิม จากที่เขาถูกเปลี่ยนตัวหลังจบครึ่งแรก นัดที่แมนซิตี้ขยี้บอลชมัด 6-1 จนทำให้ที่หวั่นว่าเขาจะพลาดเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่จะต่อกรกับลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงที่เอติฮัดสเตเดียมวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ กระทั่งล่าสุดฮาแลนด์โพสต์ลง IG หลังจำเป็นต้องถอนตัวออกจากเกมทีมชาติ ผมโชคร้ายที่ผมพลาดเกมกับสกอตแลนด์ในวันพรุ่งนี้ ขออวยพรให้นักเตะทุกคนโชคดี ตอนนี้ผมเริ่มเข้ารับการเยียวยาแล้ว และจะพยายามกลับมาลงเล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สตีฟ คลาร์กผู้จัดการทีมชาติสกอตแลนด์หลากอารมณ์ที่ต้องลงเล่นยูโร 2024 รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายกลุ่ม A พบนอร์เวย์แบบไร้หัวหอกตัวเก่งเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่บาดเจ็บ ทางหนึ่งคืองานเบาลง อีกทางหนึ่งคือขาดความท้าทาย ฮาแลนด์โชคร้ายเจ็บข้อเท้าซ้ายจากเกมอุ่นเครื่องชนะหมู่เกาะแฟโร 2-0 จนเฮดโค้ชสตาเล่โซสบัคเคนหลีกเลี่ยงความเสี่ยงไม่ส่งแข่งที่แฮมเดนพาร์ค มองเรื่องของผลการแข่งขัน ทัพตาต้านที่การันตีเล่นรอบสุดท้ายแน่นอนแล้ว เจองานเบาลงในสนาม แต่ในมุมมองแฟนบอลถือว่าน่าเสียดาย แทบจะอดยนโฉมแข้งเจ๋งสำหรับแฟนบอลมันคงยอดเยี่ยมมาก หากได้เห็นนักเตะมาตรฐานระดับฮาแลนด์โลดแล่นบนสนาม มันเป็นผลดีต่อกองหลังพวกเราด้วยที่ได้ทดสอบคุณภาพของตัวเอง เวลาดวลกับหัวหอกหัวกะทิ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ฟิต ถ้ามันเป็นเกมที่ยังเตะแบบมีความหมายอะไรสักอย่าง บางทีคนนั่งแถลงข่าวคงพูดว่า ใช่เลยปลื้มใจอย่างยิ่งที่เขาไม่ได้แข่ง แต่กับเกมสำหรับวันอาทิตย์นี้ ทีมที่ได้เข้ารอบแล้วคงดีกว่าหากเขาได้เตะ โคดี้ กัปโปกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ พอใจที่สามารถช่วยทีมฝ่าฟันไปถึงรอบชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบสุดท้ายกลางปีหน้าได้สำเร็จ โดยเชื่อว่าคุณภาพขุมกำลังจะแกร่งขึ้นเมื่อเสาหลักอื่นๆทยอยฟื้นเจ็บ ทีมชาติฮอลแลนด์เฉือนชนะไอร์แลนด์ 1-0 เก็บเพิ่มเป็น 15 แต้มจาก 7 เกมในกลุ่ม B รั้งอันดับ 2 มากกว่าอันดับ 3 กรีซอยู่ 3 คะแนน แต่ได้กฎ Head to Head ส่งผลให้ทีมของเฮดโค้ชโรนัลด์คูมันการันตีเตะรอบสุดท้าย นับเอาตัวรอดได้ทันเวลา ต่อกลุ่มใช้งานประจำอย่างนาธานอาเก้ มาไทเดลิก เฟงกี้เดยอง สตีเฟนเบิร์กไวหรือเมฟฟิสเดลปายที่นัดกันเจ็บ กับช่วงเวลาที่เหลืออีก 8 เดือนก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ แข้งวัย 24 จึงมั่นใจ หากทีมด้วยตัวหลักกลับมาพร้อมหน้าจะยิ่งดุดันกว่าเดิม และมีนักเตะคุณภาพมากมายทั้งบนสนามหรือบนม้านั่งสำรอง แต่ปัจจุบัน ตัวใช้งานประจำเดี้ยงบาน ดังนั้นลองจินตนาการดูว่ามันจะเป็นคุณภาพระดับสูงแค่ไหน เมื่อทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา อนาคตที่สดใสรออยู่ ก็หวังว่าทุกคนจะกลับมาฟิตถูกเวลาก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้น กักโปทำไป 2 ประตูในรอบคัดเลือกศึกยูโร 2024 โดยหนสุดท้ายที่พวกเขาได้แชมป์รายการนี้คือ 1988 เจ้าภาพเป็นเยอรมันเช่นกัน เออร์ลิง ฮาแลนด์ยกให้คริสเตียโน โรนัลโดเป็นแรงบันดาลใจหลักของเขา และอธิบายว่าเขามักดูโรนัลโดตลอดเวลาในช่วงที่เขากำลังพัฒนาในฐานะนักฟุตบอล ดาวเตะทีมชาตินอร์เวย์ยังคงเดินหน้าสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้ โดยทำ 17 ประตูจาก 18 เกมในทุกรายการให้กับทีมของเป๊ป เช่นเดียวกับหลายคนในวัยของเขา ฮาแลนด์ที่อายุ 23 เติบโตมาในยุคของโรนัลโดและเลโอเนลเมสซี่ และอธิบายว่ากองหน้าอัลนาเซอร์ในปัจจุบันคือคนที่เขาเรียนรู้มากที่สุด ฮาแลนด์เติบโตมาตามเส้นทางสู่การเป็นสตาร์คล้ายกับโรนัลโด โดยฝึกทักษะการจบสกอร์ทั้งสองเท้า และมีความอันตรายจากลูกโหม่งในกรอบเขตโทษ อัตราส่วนของฮาแลนด์ในการทำประตูจากลูกโหม่งได้รับการปรับปรุงเป็น1 ใน 4 ของความพยายามล่าตะข่าย และเขาอธิบายว่าเขาดูวิดีโอออนไลน์ของโรนัลโดช่วยพัฒนาขึ้น